เหตุปะทะไทยเขมรจะยาวนานแค่ไหนเพียงใดเศรษฐกิจของไทยหลังสงครามจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
จบที่เราเบาที่สุด หากคุณกำลังมีปัญหาใช้งานระบบโทรศัพท์และไม่มีทีมช่างดูแล ช่างทิ้งงานไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไร Eco Call รับจบปัญหาการใช้งานระบบโทรศัพท์ ไอ พี ด้วยทีมช่างที่พร้อม support แบบ real time ด้วยราคาที่เบาสุดๆ เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น โทรปรึกษาฟรีที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด Eco Call เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
วันนี้อาจารย์จะมาเปิดไพ่นะคะตอบคำถาม อาจารย์ดูแล้วจะมีเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องการปะทะกันนะคะยาวนานมันจะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งอะค่ะอาจารย์ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไรนะคะที่อาจจะมีความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างร้ายแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือว่าทรัพย์สินของผู้คนนะคะเลยทำให้เหตุการณ์นี้มาคุยกันมาเปิดเวทีพูดคุยเจรจากันในอย่างที่เป็นทางการนะคะอาจจะทำให้ศึกนี้จบลงด้วยการที่มีการเจรจาในภายหน้านะคะ เขาเรียกว่ามีการหนุนหลังแต่ละฝ่ายนะจะไม่แน่ใจว่าจะจะหนุนฝ่ายไหนบ้างนะคะจะมีหน่วยงานหรือว่าองค์กรหรือว่าอะไรก็ตามตามคำถามเลยว่าจะมีใครเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามาฉวยโอกาสไหมนะคะคำตอบคือมีค่ะ จะมีสถานการณ์ที่มันบานปลายไปเรื่อยๆนะคะจะเกิดความเสียหายเกิดความวุ่นวายหลายจุดหลายตำแหน่งนะคะแล้วก็มันจะมีความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมากกว่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือทรัพย์สินนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคนที่มีอำนาจหรือว่าเป็นผู้คุมกฎของทั้งสองฝ่ายของทั้งสองประเทศนะคะจะมีการหยิบยกขึ้นนะคะแล้วก็นำเรื่องนั้นมาเจรจามาพูดคุยกันเมื่อมีการพูดคุยเจรจานะคะจะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันยุติจบลงได้ โอ้เห็นแล้วแย่มากเลยค่ะเศรษฐกิจต่อไปดีนะคะจะยิ่งข้าวยากหมากแพงยากจนข้นแค้นนะคะเหมือนกับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างฝ่ายต่างเดินไปหน้าต่อไม่ได้ค่ะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเรื่องเงินเงินทองทองของชาวบ้านนะคะก็จะยิ่งแย่เรียกว่าเศรษฐกิจจะแย่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะทางนี้เป็นเพียงคำทำนายของอาจารย์ท่านเดียวนะคะก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่ๆทหารนะคะแล้วก็ทุกๆฝ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งมวลนะคะและรวมถึงขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะในประเทศไทยนี้นะคะรวมถึงกษัตริยาธิราชเจ้านะคะทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิอยู่ดินแดนใดนะคะขอให้ท่านน่ะมาปกปักรักษาคุ้มครองประชาชนชาวไทยนะคะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ขอบพระคุณค่ะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ ศูนย์สอง และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์